ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และกดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ หรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์เคนโดนะครับที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่เคนโดโคตี้ได้เลยนะครับที่อาจารย์เคนโดขึ้นไว้ข้างบนแล้วนะครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลในวันนี้นะครับอาจารย์เคนโดจะพาไปวิเคราะห์เจาะลึก กับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน1คู่นะครับและศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีก1คู่นะครับวันนี้พบกัน2คู่2ตัวเช่นเคยนะครับ สำหรับคู่แรกวันนี้นะครับที่อาจารย์เคนโดจะพาไปเป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างบาเยิร์นนะครับพบกับไฟบวก เราไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ บาเยิร์นเจ้าบ้านนะครับลงเตะมาแล้ว15นัดชนะ10เสมอ3แพ้2ได้46เสีย24มี33คะแนนรั้งอันดับ1ของตารางตอนนี้นะครับส่วนไฟบวกนะครับทีมเยือนลงเตะมาแล้ว15นัดชนะ6เสมอ5แพ้4ได้28เสีย24มี23คะแนนรั้งอันดับ8ของตารางครับ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดนะครับของบาเยิร์นนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของไฟบวกนะครับชนะ4แพ้1ส่วนสถิติที่เจอกันมานะครับย้อนกลับไปดูสัก5นัดนะครับเป็นไฟบวกแพ้บาเยิร์น 0-4 บาเยิร์นเสมอไฟบวก 1-1 ไฟบวกเสมอบาเยิร์น 1-1 ไฟบวกแพ้บาเยิร์น 1-3 และ นัดล่าสุดเป็นบาเยิร์นชนะ ไฟบวก3-1นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับเจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถ้าดูจากเฉพาะในลีกนะครับพวกเขาดูแผ่วๆไปพอสมควรนะครับเพราะเกมในลีก6เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยมาได้แค่3เกมเท่านั้นเองนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับไฟบวกผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นดูค่อนข้างดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพราะเกมในลีก7เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับและยังเก็บชัย รวดมาได้ถึง5เกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้บาเยิร์นเป็นต่อ เลท2ลูก-5นะครับ2ลูก-82ต่อกับได้น้ำ88ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองไฟบวกไปดีกว่าครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะบุกมาเจอกับทีมจ่าฝูงนะครับและชื่อชั้นดูเป็นรองเยอะก็จริง แต่ด้วยฟอร์มการเล่นในช่วงนี้นะครับ ดูดีกว่าเหลือเกินนะครับ เลทกับเลท2ลูกแบบนี้นะครับ อาจารย์ว่าวัดลองไปดีกว่าครับ ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับเผลอๆมีเซอร์ไพรส์ครับยันเสมอกลับออกมาได้ เหมือนกันนะครับ จึงให้ลองไปก่อนครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ อาจารย์เคนโดพาไปพบกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ศึกแดงเดือดนะครับ วันนี้คู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับ เจอกับแมนยูไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ ลงเตะมาแล้ว 17 นัด ชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 2 ได้ 37 เสีย 21 มี 33 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตารางนะครับ ส่วนแมนยูทีมเยือนลงเตะมาแล้ว 17 นัด ชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 34 เสีย 24 มี 36 คะแนนรั้งอันดับ 1 ของตารางนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุด ของแมนยูนะครับ ชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ ย้อนกลับไปดูสัก 5 นัดนะครับ เป็นแมนยู แพ้ลิเวอร์พูล 1-4 ลิเวอร์พูลชนะแมนยู 3-1 แมนยูเสมอลิเวอร์พูล 0-0 แมนยูเสมอลิเวอร์พูล 1-1 และนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลชนะแมนยู 2-0 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถ้าดูเฉพาะในลีกอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มพวกเขาค่อนข้างตกไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะเกมในลีก 6 เกมหลังสุด ชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับ แถมยังไม่ชนะใครในลีกมา 3 เกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับ ส่วนทีมเยือนแมนยูผลงานในภาพรวมๆของพวกเขานั้น ถ้าดูกันเฉพาะในลีกอย่างเดียว ต้องบอกว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะเกมในลีก 11 เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใครเลย แถมเก็บชัยได้ถึง 9 เกมอีกด้วยนะครับ ดูแล้วใส่กันมันแน่ๆครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นต่อ ถึงครึ่งลูกนะครับ ครึ่งลบ5นะครับ ครึ่งลบ90 ต่อกับได้น้ำ96 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโดโคตี้จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองแมนยูไปดีกว่าครับศึกแดงเดือดศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้ไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วครับ บอล3หน้านะครับ วันนี้กับราคาครึ่งลูกน่าลองมากๆครับ ฟอร์มก็ดีกว่าด้วยนะครับ ช่วงนี้ จึงให้ลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผล 2 ตัววันนี้นะครับ ที่อาจารย์เคนโดให้ก็คือให้ลองไฟบวกและให้ลองแมนยูไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรือใครที่อยากเข้าห้อง VIP บวกๆของอาจารย์เคนโดนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ Kendokoty 789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์เคนโดแปะไว้ให้ข้างหน้าแล้วนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ